ครับหอยยามหำตรงเฮือครับมื้อนี้มาเบิ่งอยู่ตลาดเต่านอเนาะพี่น้องเนาะตลาดเต่านอขอนแก่นนะครับผม สิพามาเบิ่งควายงามไว้เพิ่น เบิ่งราคาควายงามครับผมเดี๋ยวชมราคาเลยนะครับเนาะ สูงหลายในไอ้แม่นี่
ร้อยสามสามครับ
ร้อยสามสิบสามเนาะ มันไว้
มันสามเดือนครับ
มันสามเดือนพะนะพี่น้องร้อยสามสิบสามมันสามเดือน เบิ่งผิวเบิ่งขวนเพิ่นครับ นมครบ หางว่าดอกก็พอแซม แซมธรรมดาครับผม เล็บ เล็บดีขาดีได้เนาะ
ครับ
เล็บดีผิวพรรณก็ดีครับผม เพิ่งหน้าเขานะ เพิ่งหน้าเขา โน่หน้าตาดี มันเป็นเหล้าอะไรไอ้เหล้าบ้านบ้านเขานี่บ่
แม่นอันครับบอกครับ
อืม
ครับนี่ครับพ่อออกใหม่
โอ้ผสมหลอด
แม่นครับ
เป็นเจ้าไม้นะครับเนาะ
แม่นครับผม
แล้วดึงเกียร์นั่นนะ นี่ครับ ผสมเจ้าไม้ไว้ได้จักเดือนแล้วก็
สามเดือนครับ
สามเดือนนะครับเนาะ
มันผสมมกรา
นี่ครับ นี่ แม่เพิ่นกับสายพัฒนาบ้านเขาเนาะ
ครับผม
เอาไปหูก็มีงอนจังน้อยเนาะ อาจจะมีเลือดเพชร <laughs> อืมควรดีกับบานดีครับผม
อ่ามันมีเลือดเฮ็ดอุดรไม่ดอกมันอยากง้ออยู่
ครับ เปิดเวลาไปได้ไอ้แม่นี่
ตัวได้เจ็ดที่มาครับ
เจ็ดหมื่นหาพี่น้องพอต่อของเราอยู่ดอกครับผมเจ็ดหมื่นหา เปิดโทรนะครับไอ้
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หกสี่หก
หกสี่หก
แปดสองเจ็ดศูนย์
แปดสองเจ็ดศูนย์ไอ้ยังครับ
คิดครับ
ไอ้กิจนะครับเนาะ
ครับผม
โอเคครับขอบคุณครับผม